วันนี้เราไปไหนกัน ไปทานข้าว ร้านระเบียงน้ำค่ะครัวระเบียงน้ำ ไปครัวระเบียงน้ำค่ะ ประมาณนี้เส้นทางไปสุพรรณบางบัวทอง
ตรงนี้พระอาทิตย์ดวงเบ้อเร่อ
ไหนอ่ะ โอ้ พระอาทิตย์สวยมาก แต่ว่า รถ10 ล้อมันบังนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆบางบัวทองสุพรรณ เห็นพระอาทิตย์ไหมคะ มุ่งตรงไปก่อนมุ่งตรงไปก่อนตรงยาวตรงยาว ตรงเรื่อยไปนะคะเรื่อย ข้ามสะพาน สะพานอะไรนะ สะพานปทุมธานี2เหมือนไม่เคยมาเลยทางนี้ จริงๆแล้วร้านมันก็ ลงสะพานนั้นมาก็ถึงแต่ว่าเราต้องไปหาที่ยูเทิร์นก่อนนะคะยูเทิร์นเพื่อจะกลับไป เพราะมันอยู่ ฝั่งขวามือเรา จริงๆก็ไม่ไกลนะ นี่ เจอที่ยูเทิร์นหรือยังที่รัก คาดว่าน่าจะยูเทิร์นใต้สะพานนี้ค่ะ จุดกลับรถใต้สะพานเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกอยู่ อย่าได้เผลอขึ้นไปข้างบนนะคะ เห็นไหมด้านขวาก็จะไปดอนเอ้ยด้านซ้ายไปดอนเมืองตอนนี้เรากลับรถชื่อ แสดงว่ามาได้หลายทางอยู่นะ มาทางปทุมก็ได้มาทางดอนเมืองก็ได้ไม่รู้ทางไหนไกลกว่ากัน ตรงไปค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมตรงนู้น
ยาวไป
ไฟเหลืองๆอยู่ตรงแถวๆตีนสะพานตะกี้นั่นแหละ
ไปเลย
มีความคุ้นเคย เหมือนร้านที่เคยมางานรับปริญญาหลานนะ บีบีจำได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
นี่
ออนหน่อย
ถึงแล้ว ค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาเลยนะ ดูชุดวาเลนไทน์ค่ะ สีแดง สังเกตค่ะ ซูมใกล้ๆ ครัวคุณต๋อยค่ะ วิวนั่นคือ จะเป็นอาหารของเรา
น่ะเขาก็จะบอกแม่ แย่
ดูสิ เราเดินขึ้นมา
ถ่ายไปแล้วนะ
ก็อลังการอยู่นะคะ
แม่ครับหนูถ่ายไปแล้วไม่ต้อง
จริงเหรอ
เออถ่ายไปแล้ว
บีบี เราไปนั่งโต๊ะ เรามาใช้ตามเคยก็จะ นั่งตรงนี้แล้วกัน อันนี้คือ ปลาอะไรนะป้อง ปลาคังผัดชา ที่ว่า ออกรายการครัวคุณต๋อยใช่ไหมโอ้มาเร็วนะเนี่ย สั่งทีหลังด้วย มาแค่อันแรก เดี๋ยวรออย่างอื่นก่อนนะ มาอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือ ปูไข่นึ่ง ตัวใหญ่อยู่ค่ะ แล้วก็มีมันด้วยดู น้ำจิ้มก็ดูแซ่บ เดี๋ยวมาลองกัน มาอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้คือ ปลาเก๋าเจียน โอเค ปลาเก๋าเจียน ตัวเบลเลอร์เลย มาแล้วค่ะ ยำสามกรอบ ครบหรือยังคะ ครบแล้วเนาะ 4 อย่างแค่นี้ก็อลังการงานสร้างแล้วค่ะ จานเบลเลอร์เทอร์เลย จิ้มซีฟู้ด อ๋อแทงเหงือก คนเริ่มเยอะ เต็มทุกโต๊ะค่ะ ตอนนี้ขอถ่ายรูปกับคนรักหน่อย วันนี้มากับผู้ชายสองคน อ่องที่รัก หลายรูปเลยหอมแก้มด้วย และลูกชายสุดที่รักอีกคนหนึ่ง ดู มีคนเดียว นี่แหละ ลูกชายที่รัก กลับบ้านนะคะ ขึ้นรถ